แซ่บๆ เหมือนกันค่ะ กินข้าวนำป้าดาจ้า เรียบร้อยแล้ว ก็แซ่บค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนจ้า วันนี้สิพามาต้มซั่วกบใส่ดอกแคค่ะพี่น้อง ดอกแคดอกบักอือเนาะค่ะเนาะ กับของง่ายๆ ค่ะ จะกินเองของเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่ในหม้อก็มีตะไคร้ ข่านะคะ หอมแดง กระเทียมนะคะนี่ค่ะ เดือดปุ๊บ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  นี่กบค่ะ กบย่างค่ะพี่น้อง กบย่าง กบย่าง มันเปื่อยก่อนนะคะ ย่างเหลืองอุ้ยหุยค่ะ ต้มกบให้เขาเปื่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วมาใส่เครื่องค่ะ ค่ะ ผักค่ะพี่น้อง ดอกแค ดอกบักอือนะคะ ไปซั่วใส่กบ นี่ก็เป็นใบกะเพราค่ะพี่น้อง เก็บมาจากต้นสดๆ เลยค่ะ สมุนไพรในบ้าน แก้ท้องอืดด้วยค่ะพี่น้อง ไปปรุงเครื่องเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกกบสิเปื่อยแน่แล้วเนาะค่ะเนาะ กบเปื่อยแล้วค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าต้มสุก ใส่ชูรส หอมค่ะหอมหอม กับข้าวบ้านๆโอ้กบเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่ผักนะคะเนาะ ว้าเดือดปุ๊บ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 เลย สุดท้ายค่ะข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว หอมมันนี่ บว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 บเลยค่ะ ข้าวคั่วสุก ใส่ผักได้ค่ะ กบย่างสิบ่คาวเลยค่ะพี่น้อง หอมนะคะเนาะหอมกบย่าง ทำกินง่ายๆสไตล์ป้าดา ค่ะข้าวคั่วสุกแล้วค่ะพี่น้องผักโอ้นผักเฮา ซั่วกบใส่ดอกแคใส่ดอกบะอื้อ ยอดดอกบะอื้อนี่หอมหอมนะคะพี่น้อง ค่ะเราผักสุกก็เรียบร้อย ใส่ใบกะเพรานะคะป้าดาที่ใส่ใบกะเพราแทนผักอีตูด้วยค่ะพี่น้อง ใบกะเพราหอมเนาะค่ะเนาะ นี่อร่อยบุ๊บๆเลย ผักสุกแล้ว นี่ ใบกะเพราค่ะ ว้าว หอม หอมอร่อย อร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำป้าดาด้วยค่ะ แซ่บ กบย่างเหลืองอุ้ยหุยค่ะ เรียบร้อยแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว โอ้ อร่อยเลย แซ่บเหมือนกันค่ะ หอม เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เฮ็ดกับข้าวบ้านๆ กินนะคะ น่ะ อุ้ย เรียกเออเฮ้อ กบย่างค่ะ กบย่าง ค่ะ สวัสดีค่ะ